สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำพาเพื่อนๆมาที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา อำเภอเล็กๆที่เงียบสงบกลางหุบเขา ไม่เพียงเต็มไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม ที่อำเภอเชียงคำยังเป็นแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และคลิปนี้ครับหัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านนั้นไปเยี่ยมชม วัดสวยวัดสำคัญ ที่อำเภอเชียงคำนะครับ ที่ทั้งสวยสงบและเปี่ยมด้วยประวัติศาสตร์ เดี๋ยวเราไป รับชม 4 วัดสวยที่ว่ากันเลยครับ เริ่มต้นกันที่วัดที่1นะครับ วัดจองคำวัดนี้นั้นตั้งอยู่บนภูเขาขนาดย่อมๆนะครับ
ด้านหน้านะครับจะมีทั้งพญานาคและก็พญาครุฑ
อุโบสถนั้นเป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ ทางเดินขึ้นนั้นเหมือนเราได้เดินขึ้นสู่สวงสวรรค์ เรือสุพรรณหงส์ก็เชื่อว่าเป็นเรือที่จะพาเราข้ามวัฏฏะสงสารนะครับ นี่คือทางขึ้น วิวสวยนะครับ ทางขึ้นวัดจองคำ แต่ว่า นอกจากเส้นทางนี้แล้วเราก็สามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับ
นี่คือทางขึ้นบันไดนาควัดจองคำ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับ
วัดต่อมาครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนี่คือวัดนันตาราม เป็นวัดที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังนะครับ งดงามมาก ศิลปยกรรมแบบไทยลื้อนะครับ ที่หาชมได้ยากทั้งลวดลายฉลุหลังคาและลวดลายแกะสลักฝาผนังที่ละเอียดปราณีต ดูเสาเลยครับ เป็นต้นสักทองทั้งหลัง ภายในเงียบสงบเย็นนะครับ เป็นไม้ที่เข้าไปแล้วเย็นมาก เหมาะแก่การนั่งสมาธิและพักใจ องค์พระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักไม้สักทองลงรักปิดทอง ทรงเครื่องไทยใหญ่ วัดนันตารามเป็นวัดเก่าแก่นะครับ สร้างในปีพุทธศักราช 2467 เลยทีเดียวนะครับ มากันที่วัดต่อไปครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม นี่คือ วัดหย่วนนะครับ มากันที่วัดที่3นะครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม นี่คือวัดหย่วน วัดเก่าแก่แฝงไปด้วยเรื่องราวอันลึกซึ้งของชาวไทยลื้อในจังหวัดพะเยา แม้ประวัติของวัดจะคลุมเครือ แต่จากเอกสารของวัดระบุว่า สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช 2330 ขณะที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติให้ข้อมูลวัด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2230 ก็ต่างกันประมาณ 100 ปีนะครับ สำหรับความคลุมเครือที่ว่า
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนไทยลื้อเมืองหยวนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมี รูป นะครับ ของวัด ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็บูรณะมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2505 เป็นแบบนี้ นะครับ วิหารหยวน แบบศิลปะล้านนามุงด้วย ไม้ครับผม องค์พระประธานดู สวยงามนะครับ แล้วก็ดูสงบ ภายในวัดตอนนี้ไม่มีใครมานั่งสมาธิ ได้เลยนะครับ สามารถนั่งสมาธิได้เลย เงียบสงบ
ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ นามท่านก็คือหลวงพ่อใหญ่ปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปแบบไทยลื้อโบราณได้ลงรักปิดทอง จนเหลืองอลามทั้งองค์ มีความศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ผลของประชาชนที่มากราบไหว้บูชา แล้วอธิษฐานจิตให้สัมฤทธิ์ชีวิตในเวลาอันรวดเร็วเป็นจำนวนมากนะครับ หลังคาโบสถ์ก็เป็นแบบไม้นะครับ มีความเป็นไทยลื้อสวยงามสงบครับสำหรับวัดหย่วน แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ตรงต่อมาที่วัดนี้ครับ
นำทุกท่านมาถึงแล้วนะครับ วัดทุ่งวัฒนาราม วัดสวยโบสถ์สีขาวที่ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข 1186 ครับ
วัดทุ่งวัฒนารามตั้งอยู่ในหมู่บ้านหัวทุ่ง ตำบลทุ่งผาสุก อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2497 โดยชาวบ้านที่อพยพมาจากพื้นที่ลุ่มต่ำที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำ พวกเขาได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเนินสูงและร่วมกันสร้างวัดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางทางด้านจิตใจและศาสนานะครับ หนึ่งในจุดเด่นของวัดก็คืออุโบสถสีขาวที่สร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2550 อุโบสถหลังนี้นั้นมีความสูง 15 เมตร กว้าง 20 เมตร และยาว 30 เมตร สร้างด้วยศิลปะแบบล้านนา บานประตูและหน้าต่างทำจากไม้มะค่าแผ่นเดียว แกะสลักเป็นรูปเทพนมอย่างประณีต รอบอุโบสถตกแต่งด้วยปูนปั้นสีขาวเป็นรูปเทพนมและสัตว์ในวรรณคดี สร้างความงดงามและความสงบให้แก่ผู้ มาเยือน ด้านหน้าอุโบสถนะครับ มีหลวงพ่อทันใจ องค์สีขาวประดิษฐานอยู่ติดติดกับถนนเลยนะครับ วัดทุ่งวัฒนารามยังเป็นศูนย์รวมของประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น ประเพณี ตาลก๋วยสลากประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และประเพณีบายศรีสู่ขวัญพระภิกษุสามเณร โดยเฉพาะประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนหรือ เป๋งพุทธที่จัดขึ้นในคืนวันพุธ เพ็ญ15 ค่ำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่พระอุปคุตออกรับบิณฑบาต และตักบาตร ในช่วงเวลานี้ถือเป็นการเสริมสิริมงคลและโชคลาภให้กับผู้ร่วมพิธีครับ หากเพื่อนๆนะครับมีโอกาสไปเยือนเชียงคำก็อย่าลืมแวะมาสัมผัสความงดงาม และความสงบของวัดทุ่งวัฒนารามนะครับ จากวัดทุ่งวัฒนารามครับนำเพื่อนๆไปต่อที่วัดพระนั่งดิน อีกหนึ่งวัดสวยในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ
เข้ามาตรงนี้เป็นอุโบสถ ของพระนั่งดินนะครับ หน้าอุโบสถมีนาค พระนั่งดินเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของชาวเชียงคำนะครับ
วัดพระนั่งดินตั้งอยู่ที่บ้านพระนั่งดินหมู่ที่ 7 ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของชุมชนนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะเล่าประวัติของพระนั่งดินให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่บนพื้นดินโดยไม่มีฐานรองรับ ซึ่งเป็นลักษณะที่ หาดูได้ยากในพระพุทธรูปทั่วไป ตามตำนานนั้นเล่าว่านะครับ เมื่อมีการสร้างฐานรองรับองค์พระพุทธรูป ฐานนั้นก็จะพังทลายลงมานะครับ เขาจึงเชื่อกันว่า พระองค์ประสงค์ที่จะนั่งอยู่บนดินโดยตรงนะครับ โดยไม่นั่งประดิษฐานอยู่บนฐานที่ จัดทำให้จึงเป็นที่มาของ พระเจ้านั่งดิน ซึ่งก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวอำเภอเชียงคำและผู้มาเยือนเชื่อกันว่าการไปกราบนมัสการจะทำให้นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรืองนะครับ วัดพระนั่งดินนั้นเป็นสถานที่จัดกิจกรรม เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ท่ามกลางความสงบเงียบของวัดพระนั่งดิน ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เปี่ยมไปด้วยความขลังและศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือเจดีย์ของวัดพระนั่งดินนะครับ เจดีย์แห่งนี้นะครับเป็นเจดีย์เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในวัด เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน เจดีย์แห่งนี้สร้างขึ้นในรูปแบบล้านนาไทย ผสมผสานกับศิลปะพม่าบางส่วนตามอิทธิพลในอดีต องค์เจดีย์ก่ออิฐถือปูนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 ไล่ขึ้นเป็นชั้นๆจนถึงยอดแหลม เป็นแบบที่พบได้ทั่วไปในล้านนาตอนบน แต่ที่นี่กลับมีพลังแห่งความศรัทธา แผ่ซ่านออกมาจนรู้สึกได้ ว่ากันว่าภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอาจมีพระเครื่อง หรือวัตถุมงคลสำคัญที่ชาวบ้านเคยร่วมกันสร้างถวาย หลายคนจึงเดินทางมาไหว้สักการะ หวังความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เจดีย์วัดพระนั่งดินก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงรากเหง้าทางจิตวิญญาณของคนเชียงคำและยังเป็นหมุดหมายแห่งความเลื่อมใสที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คน และนี่ก็คือคลิป 4 วัดสวยนะครับที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาฝากเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนั้นจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนนั้นจะต้องกดติดตามไว้นะครับ แล้วผมจะพาไป สวัสดีครับ